สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา รีวิว ให้ดูนะฮะ สาย ปลอมอันนี้สายแท้นะครับเดี๋ยว ถ้าซองก็สังเกตง่ายๆเลยนะฮะอันนี้ ก็ดูรูปแบบก่อน มันจะเห็นได้ชัดเลยอย่างตา Gibson เนี่ยสีขาวคือสีขาวจริงๆนะฮะแต่ถ้าของปลอมอ่ะเขาจะทำไม่เนียนสีขาวแต่ก็มีสีดำแบบเหมือนแบบสกรีนไม่ดีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะสีมันไหลเข้ามาในสีดำมันไหลเข้ามาในสีขาวฮะอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะกล้องมัน แต่ถ้าดูด้วยตาจะเห็นเลยฮะว่ามันจะมีสีดำแบบเหมือนสกรีนเข้ามาไม่ดีครับ แล้วก็เนี่ยครับตัวหนังสือ ความคมเดี๋ยวผมจะมีรูปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะความคมของตัวหนังสืออย่างเงี้ยฮะ จะคมกริบอันนี้ก็จะแบบเหมือนแบบมีสีดำเข้ามาปน เรียกว่าอะไรนะมัน เหมือนสีมันตกอะฮะสีดำตกใส่สีขาวครับของปลอมอะฮะ มาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังนี่ชัดเจนมากเลยฮะบาร์โค้ดของแท้ก็จะแบบ ของแท้นะฮะ นี่ครับของแท้มันจะชัดครับคม แต่ดูของปลอม มันจะแบบเหมือนสกรีนมาแล้วสีมันเลอะเลอะๆอะฮะเนี่ยของปลอมนะฮะ มันจะไม่คมเท่าไหร่ นะของแท้อยู่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวผมจะมีรูปถ่ายอีกทีนึงนะฮะเพราะว่าอันนี้อาจจะมองด้วยไม่ชัดเท่าไหร่มองด้วย ผ่านกล้อง เนี่ยครับตา Gibson ก็จะ สีขาวก็จะมีสีดำเข้ามาแบบ เลอะๆอะฮะ อันนี้ของปลอมมันก็มีหลายล็อตแต่นี่น่าจะเป็นล็อตที่เหมือนของจริงที่สุดนะฮะ นี่มีภายนอกนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านในนะครับก็เหมือนเดิมฮะแต่นี่ชัดเจนกว่า คำว่า Gibson ก็ คมเลยครับตัวตรงก็คือตัวตรงโค้งก็คือโค้งเป็นตา Gibson นะนี่ของแท้นะฮะเป็นอย่างนี้ส่วนของปลอมนะฮะ ถ้าดูใกล้ๆอ่ะมันจะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรพิกเซลมันเยอะครับเหมือนเกม8บิตอารมณ์มันนะมันจะหยัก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 นิดนิดเราจะดูรู้เลยว่ามันเส้นตรงไม่ใช่เส้นตรงนะฮะ อย่างเงี้ยฮะแต่เดี๋ยวผมมีรูปให้ดูอีกทีนะฮะรูปถ่ายใกล้ๆรูปผ่านวิดีโออาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะแล้วก็สิ่งที่ Amazing นะฮะ ของแท้เปิดมา เป็นสายแล้วของปลอม มีโอ้โหพลาสติกรองดูหรูหราของแท้อีกนะฮะผมเลยเข้าใจบางที่อาจจะขายของปลอมแพงกว่าของแท้ได้นะฮะ ทีนี้มาดูด้านในนะครับด้านในอันนี้ผมเอาแค่สาย6กับสาย1มาให้ดูนะฮะเพราะว่ามัน จะได้ชัดเจนคือ มันเหมือนกันมากครับเดี๋ยวนี้เหมือนจนแทบดูไม่รู้เลยฮะแต่ว่าเอาที่ชัดๆนะฮะสาย1ตัวขดนะฮะตรงนี้มันจะสั้นของปลอมนะฮะของจริงจะขด โอขดลวดขดนะครับความยาวเห็นไหมฮะ นี่ฮะของปลอมมันจะสั้นสั้นมากครับนิดเดียว เดี๋ยวมันมีรูปถ่ายอีกทีนะฮะตอนนี้มันอาจจะไม่ชัดมากซูมขึ้นมาหน่อย โอเคครับ นี่ฮะ ของปลอมข้างบนนะฮะขดมันจะสั้นนิดเดียวแต่ของจริงขดมันจะยาวฮะความยาวเห็นไหม นี่คือสายความแตกต่างระหว่าง สายล่างนะครับสายที่1อันนี้ของแท้ส่วน สาย6นี่ครับของปลอมเดี๋ยวนี้พัฒนามากครับเหมือนจนแทบดูไม่รู้เลยฮะถ้ามองด้วยตาเปล่าก็แทบไม่รู้แต่ถ้าให้พูดนะฮะเดี๋ยวขยับไป ของปลอมนะฮะ ก็จะเนี่ยครับเกลียวมันจะแบบ มันพันด้วยเกลียว มันจะบิดไปข้างๆ อย่างเงี้ยฮะ บิดไปข้างๆแต่ของแท้มันจะพันไม่บิดนะฮะพันธรรมดาแต่ที่ชัดๆที่สุดนะฮะปลายสายที่คล้องกับหมุดนะฮะของแท้จะเป็นสีทองนะฮะ ปลายที่มันคล้องกับหมุดของแท้จะเป็นสีทองของปลอมจะเป็นสีเงินนะฮะอันนี้ชัดเจน เป็นสีเงินนะฮะอันนี้ดูง่ายหน่อย ล็อตนี้คือน่ากลัวมากครับเหมือนแบบ เหมือนที่สุดตั้งแต่ ของปลอมทำมาครับอันตรายมากครับ โอเคครับแค่นี้ก็น่าจะดูรู้แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ